สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้จะมาสรุปการอบรมโครงการคิดไบ ครับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการ ความหมายของ KidBright นะครับ สอง การเขียนผัง flowchart และการลงโปรแกรม KidBright นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ มีการเขียนโปรแกรม วัดค่าแสงนะครับ โปรแกรมวัด อุณหภูมิ การเปิด สาม อุณหภูมิ สี่ การเปิดโปรแกรมปิดปิดไฟนะครับ ห้า การเขียนโปรแกรมคำสั่งโทรศัพท์มือถือนะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกสี่ พวกเราได้เขียนโปรแกรมการเล่นเกมครับ เป่ายิงฉุบนะครับ สอง การแข่งขัน เกมเป่ายิงฉุบ ครับ สาม การเขียนโปรแกรมสร้างหุ่นยนต์นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ พวกเราได้มีการทำหุ่นยนต์ นะครับ สอง การแข่งขันหุ่นยนต์นะครับ เป่าลูกโป่งนะครับ รถชนกันนะครับ พวกเราก็ขอขอบคุณ คณะกรรมการวิทยากร และก็คุณครูทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณครับ